หวานฉ่ำนางเอกดังจับมือหนุ่มนักธุรกิจหมื่นล้าน คู่รักต่างวัยเดินทางเที่ยวฮ่องกง เป็นความรักที่ลงตัวกันสุดๆ แม้ว่าคู่ของไฮโซกี้นักธุรกิจหมื่นล้านกับนางเอกสาวมินนี่ ภัณฑิราจะอายุห่างกันถึง สิบสี่ ปี แต่ล่าสุดทั้งคู่นั้นได้แพ็คกระเป๋าเดินทางเที่ยวที่ประเทศฮ่องกงกัน งานนี้บอกเลยว่ามีโมเมนต์น่ารักสาดความหวานฉ่ำใส่กันแบบไม่ยั้งกันเลยค่ะ แถมยังเดินจับมือกันไม่ปล่อย โดยไฮโซกี้ได้ออกมาโพสต์ภาพคู่กับมินนี่พร้อมเขียนแคปชั่นไว้ว่า ถ่ายรูปแบบ feel feel หน่อย ยุ่งละทำไมก็คือเมืองเซี่ยงไฮ้ก็กลายเป็นสีชมพูผสมสีแดง แม้ภาพหวานฉ่ำขนาดนี้ยังไม่พอยังตอกย้ำด้วยคำพูดอีกแบบนี้เซี่ยงไฮ้ก็กลายเป็นสีชมพูและสีแดงจริงๆล่ะสิคะ งานนี้ก็ทำเอาชาวเน็ตและแฟนคลับต่างอิจฉากันไม่ไหวกับทริปฮ่องกงครั้งนี้ของเธอจริงๆค่ะ เอาเป็นว่าจะหวานฉ่ำขนาดไหนนั้นเราไปชมภาพพร้อมๆกันเลยนะคะ